สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อ เอฟ ซี ที่กำลังเบิ่งช่อง ตามฮอยอารยธรรมนะครับ หลังจากที่เฮาตะเวนไป หาหมอลองหมอลำหลายต่อหลายคนที่ ยังมีชีวิตอยู่ในโอกาสนี้นะครับ ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี เมื่อวานเนี่ยก็พาไปหายายแหลมคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้เฮาก็ตามหาหมอลำดัง สารหลักสารสยาม เป็นหมอลำดังจากสยามธุรกิจบันเทิงสมัยนั้นทีวีขาวดำในขอนแก่นนั่นกำลังฮิต ในยุคนั้นในช่วงนั้น ขั้นสิเว้าเรื่องเก่ากับปฏิว่าเฒ่าบ่แม่นนะครับเพราะว่าเฮา เฮาตามหาเฮามาลื้อฟื้นตามคำเรียกร้อง หมอลำที่เคยโด่งดังมาแล้วในในอดีตแต่ปัจจุบันนี่ดำรงชีพอยู่แบบใดเฮ็ดหยังแน่ทำอันใดแน่อาชีพหยังแน่หาอยู่หากินแบบใดแน่ความเป็นอยู่แบบใดแน่แล้วก็แฟนเพลงแฟนคลับตั้งแต่สมัยของสารหลักสารสยามตั้งแต่สมัยอาจารย์สนชัย ยังยังเป็นหมอลองหมอลำคือกันอยู่ นะครับในปัจจุบันนี่เพิ่นเฮ็ดอีหยังเพิ่นทำอีหยังเพิ่นสร้างอีหยังหาอยู่หากินแบบใดตามติดชีวิตหมอลำนี่คือสิ่งที่ เอฟ ซี ของเฮาต้องการอยากให้อาจารย์สนชัยได้นำหา มื้อนี้บรรยากาศร่มรื่นนะครับอาจจะมืดแน่สว่างแน่นะครับบรรยากาศอยู่บ้านสารหลักสารสยามเอาบอกบอก เอฟ ซี ของเฮาในว่าบ้านเฮานี่อยู่บ้านใดบ้านอยู่อูนอนเฮาอยู่ตรงตรงเนี้ย
ครับผมปัจจุบันผมอยู่ณสถานที่หม่องนี้ก็คือบ้านหลุบคาครับผม
อืม
บ้านหลุบคาตำบลโนนศิลา อำเภอโนนศิลาขอนแก่นเฮานี่แหละครับ
ครับ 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 เป็นคนจังหวัด ตะกอน
เป็นผมเป็นคนจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
อ่าเพิ่งมาได้ครอบครัวอยู่นี่
ครับผมมาได้ครอบครัวอยู่โนนศิลาเฮานี่แหละครับ
นนศิลาครอบครัวเนี่ยแม่บ้านเนี่ยเป็นหมอลำบ่
บ่ครับ
จังใดได้ไปพ้อกันคือยังได้มาอยู่พี่
แม่บ้าน กะ มาพ้อกันบ่ผมกะมาตอนสมัยนั้นก็มาเที่ยวมาลำนี่แหละครับ
อ๋อ
มาลำมาพ้อกัน
มาเที่ยวมาล่ำมาพ้อกันก็เลยมาปักหลักอยู่พี่
ครับผม
บัดนี้ครอบครัวลูกอยู่นำกันได้คนตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย
ลูกตอนนี้ลูกสองคนครับผมลูกชาย ทั้งสอง
ลูกชายทั้งสอง
ได้ลูกไผ่แล้ว
อ๋อได้ลูกไผ่แล้ว
อ่าแล้วลูกชายผู้ใหญ่ อยู่ ก็ได้ลูกได้เมียมีครอบครัวไปแล้วแล้วก็ลูกชายคนน้อยก็
อืม
ทำงานอยู่กรุงเทพครับ
แสดงว่าบ่ได้บ่ได้เรียนบ่ได้เรียนไปทางหมอลำน้ำพอแล้วจะคน
บ่ได้จักคนเลยครับ <laughs> มักแต่ดนตรีดนตรีเนี่ยมักโคตรตีกลองเก่ง
โอ้ยเสียดายเสียงเนี่ยบัดนี้ มักถ้าดนตรีตีกลองแล้วก็ทางด้านเสียงนี่บ่บ่บ่ได้เลย
ครับ บ่ได้บ่ได้ครับ
โอ้สิไปทางแม่เหมือนเนาะ
ไปทางแม่
อ่าทางพอนี่บ่มีเลย
ทั้งพอมีแต่ดนตรี
มีแต่ดนตรี
ดนตรีตีกลองเก่งอยู่ทั้งสองคนนั่นแหละ
ครับ สารลักษณ์นี้จากอ่าลุงที่ว่าอำนวยสินนี่มาอยู่กับ อ่าสยามธุรกิจบันเทิงจริงๆแล้วก็บ่ได้หนีจากกันนะเพราะ
ครับผม
ลุงที่ว่าอำนวยสินกับสยามธุรกิจบันเทิงเนี่ยเป็นผู้เป็นผู้ปั่นมา
เป็นผู้ปั้นมาอยู่แล้วครับ
เออแต่ว่าสิย้ายศิลปินไปอยู่คณะใดไปแบ่งไปใส่ไปใส่ดึงตัวกันก็ได้
เพียง ครับผมเพียงแค่ว่าย้ายย้ายวงอยู่ซื่อๆครับ
เออ อ่าย้ายวงอยู่ซื่อ
ก็อยู่ในสังกัดเดียวกันนั่นแหละ
แมน อันนี้คืออันนี้คือ อดีตที่ผ่านมานะครับแต่ตอนนี้ก็เฮาพยายามที่จะตามหาหมอลำหลายๆคนอ่าซึ่งเขาเคยฟังในตอนนั้นล่ำอยู่ในคณะลุงที่ว่าในจักเรื่อง
ครับผม ลำสมัยตอนผมลำอยู่ลุงที่ว่านี่ผมลำเรื่อง ญาจังไรลูกไผ่กะเลิง
เออหนึ่ง
รู้สึกว่าสิเป็นสิมีเรื่องเดียวครับตอนนั้นตอนดังนั่นมันดังดัง
ดังคัก
ดังคักดังตลอดตลอดทุกปีทุกปีเขาก็ขอตาญาจังไรลูกไผ่กะเลิงอยู่ครับตอนนั้น
อ่า เออซ้ำกันกับสงวนศักดิ์ล่ำเรืองปัตตาจารา
แม่นครับ
ปัตตาจาราสิดังก่อนอ่าลุงที่ว่าเมื่อศิลป์
แม่นครับ
เออตอนนั้นสมัยปัตตาจาราเนี่ยเฮาก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่
ครับ
อ่าตอนเพิ่นมีงานหลายๆนะครับ เอาละตอนนี้เฮาพ่อได้รู้แล้วว่าสารหลักสารสยามเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยมีงานรับเชิญมีมองหันเป็นการเป็นงานเขาเอิ้นให้ว่างานเนี่ยงานกับว่าเป็นงานแบบอ่าอีหลีหรอเป็นงานแบบซอยกันซะเนาะ
ครับผม
เป็นงานมังมวนวันต่อไป
แม่นครับ
เฮาได้ไปอยู่ได้เนาะ
ครับไปอยู่ครับ
อ๋อไปลองไปล่ำล่ำขึ้นเขาเจ้าเขาเจ้าจื้อได้เขาเจ้าจำได้บ่ว่าเป็นสารหลัก
จำได้อยู่ครับ
จำได้
จำได้แฟนเก่าแฟนคลับเก่าๆนี่หลายก็จำได้หลายก็รู้สึกว่าดีใจ
เออ นั่น ดีใจ
ก็ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณแฟนคลับ
ครับ
เก่าๆหลายที่ติดตามแล้วก็
เออ
ก็บ่เคยลืมผมสารลักษณ์สันสยามครับผม
แน่แล้วก็สารหลักนี่ดังก็ดังดังก้อนสมจิตบ่อทองเด้ สารหลักนี่ดังก้อนสมจิตบ่อทองไอ้ในเรื่องหมอลำมันต่อไปเป็นพระเอกหมอลำของภาคอีสานแล้วก็ดังก้อนไหมไทย
ครับผม
เพราะว่า ตอนนั้นพระเอกหมอลำเนี่ย เขาเรียกว่าบ่แม่นนักร้องกันเปรียบเทียบกับนักร้องเนี่ยเขาก็มีชื่อเสียงล่ะเพราะว่าเขาเป็นนักร้องแต่นักร้องในปัจจุบันเนี่ยเขามาล่ำเป็นตั้งตั้งวงเป็นหมอลำแล้วก็ เฮาสิดังก่อนเขาเพราะว่าเฮาเป็นพระเอกมารุ่นแรกรุ่นบุกเบิก
ครับผม ครับ
ญาจังไล่ลูกไผ่กะเลิง
ครับผม
รับบทเป็นซื้อวางในตัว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 พระเอกเฮา
คำใสครับผม
คำใส
ครับ
จำคำล่ำได้บ่คำใสนี่
คำใสนี่รู้สึกว่า
เออจำคำบทบาท
รู้ รู้สึกว่าสิจำบ่ค่อยได้หรอกครับ แต่ว่าก่อนเปิดฉากเปิดหยังสิจำได้อยู่ครับ
อ่าลองก่อนเปิดฉากเจ้าหน่อยบัดนี้เอาลองเบิ่งบัดนี้เนี่ย
เอาจักหน่อย
อ่าลองก่อนเปิดพี่น้องฟังเบิ่งลองก่อนเปิดฉากเด้อเนี่ยอันนี้สดๆเด้ยังบ่ได้ไปบ่ทันได้ ต่อเครื่องต่อหยังบ่ไปหยังนะครับคือเข้ามาเห็นหน้ามาได้ยินเสียงเนี่ยก็ดีใจแล้วนะครับ
ครับผม
ศิลปินยังอยู่เนี่ยเขาก็ เอฟ ซี เขาก็ดีใจแล้วเอาลองเบิ่งกันนะ
อ่าลองเบิ่งนะครับเนาะ
ครับเออ
ฝากสำเนียงเด้อเสียงกอง เป็นทำนองว่าเตอ เติน
ได้ยินบ่เสียงชัดบ่
ที่อยู่ของหมอลำเพลินกำลังดังก้องฟ้าคนหูเป็นทั่วแดน ทุกทั่วบ้านเขตแคว้นต่างได้มวนได้หำฟังหมอลำดังเสียงดีกะว่ามีคนยอง ตัวผมนะ พัดแต่มาลำร้อง บ่เคยดังนอนำ เพิ่น เพราะว่าบ่มีเงินเอาไปหาว่าจ้าง นายห้างดอกแผ่นเสียง คันสิดังเปียงเปียงกะเพียงแต่อาศัยแฟนมือกับแขนพนมยอต่างขอให้แฟนช่วย ส่งแรงใจ เด้อผมด้วย แฟนหญิงชายน้องและพี่ มาพบกันมือนี้ วอนท่านให้ซอยเชียร์ ผมคือคนบาดเบียงแต่ซุ้มเพิ่นคือใบแดง เขาคือจันทอแสงส่วนผมคือเทียน น้อย สารรักเด้อน้ำข่อยเป็นหมอลำนอน้อง ใหม่ สารรักสารสยามขอแรงใจจากพี่น้อง ยำลำนาร้องให้ซอยเชียร์เอ้ย โอ้ย แฟนแฟนเอ้ย
อืม
ครับนี่คือตอนตอนสมัย
เอาตอน เออ ตอนสมัยลำครับ
สมัยเก่าครับ
อ่า ตอนนั้นก็ถือว่า
เป็นน้องใหม่อยู่
เป็นน้องใหม่
ครับผม
อ่า ก่อนลำน้องใหม่ อ่า ตอนในเรื่องบัดที่นี่ตอน ตอนในเรื่องพี่น้องอยากฟังกลอนโศก
ก่อน
มันสิมีกลอนโศกกลอนโศกตอน อ่า ตอนอยู่ในเรื่องนั่นล่ะ ตอนไหนตอนที่ว่าพระเอกสิได้รับบทโศกบทหยังจั่งซี้ตอนดึกๆประมาณตีสามตีสี่คนฟังว่าพระเอกนี่ต้องหนักเด้ในเรื่องโศกผิดหวังความรักจำได้บ่
<laughs> จำได้ จำ จำได้บ่เนาะอาจารย์บัดนี้จำ
เออ
ย่านจำบ่ได้ครับผมย่านจำบ่ได้เบิด
เออ
ย่านจำบ่ได้เบิดก็
มาลำอยู่เพชรสยามนี่ลำเรื่องไหน
ลำอยู่เพชรสยาม ลำอยู่เพชรสยามนี่ลำเรื่อง อิหยัง
จำได้บ่ก่อนลำบัดนี้เพชรสยามนี่
เพชรสยามนี่ก็ มันก็จำบ่ค่อยได้ดอกครับจำได้แต่ตอนเปิดฉากคือกัน
เออ
อยู่เพชรสยามครับผม
เป็น เป็นก่อนลำเปิดฉาก
ครับผม
อืม มีมีก่อนใด
เปิดฉากก่อนกลางอยู่ในเรื่องนะครับ
เอ่อ มีก่อนใดที่เราจะให้พี่น้องได้ฟังแบบ อ่า อ่อนๆโศกๆไปจั่งซี้มี
อ๋อ
มีก่อนใด อ่า ลำให้พี่น้องได้ฟังแหน่ คิดก่อนใดได้ลำเลย
เอาเอาเอาก่อนกลางเนาะครับเนาะ
เออก่อนกลาง เออๆๆ
ขอบคุณแฟนทุกแหล่งลา เคยติดตามผมมา บ่ลาล่างวางพี่ ขอบพระคุณผู้หวังดี สารรักมีแต่ปลื้มมาลัยคล้องดอกใส่คอ ความใฝ่ฝันบ่ย่อท้อ ใจจดจ่อทางวงการยังประสานทางแรงเชียร์ยานเบื่อชายบ่ไหวเว้น ความจำเป็นจังเห็นพอสารรักรอยามนะพอ ผ่าน แฟนแฟนเก่ายังสงสาร ทางวงการยัง บ่ลม ผมยังน่าซึ้ง อยู่บ่เศร้า โอ้ย โอ้ย แฟนฟังเออ
เออจุมจีจ้อยจักหน่อยนะบัดนี้จุมจีจ้อยนะจุมจีจ้อย เอ่อตอนนี้เดินได้เดินเข้าฉากได้บัดนี้พี่น้อง
พิน แคนส่งข่าว
นี่นี่คือตอนตอนตอนสิร้องจุมจีจ้อยก่อนเพิ่น
แวว หวาน
นี่
กลับมาอีกแล้วคน เดิม ขอให้ หนุ่มสาวจงเพลิดเพลิน สารรัก ลำเดิน กล่อมแฟน จุมจีจอยพลอยนิลลำคาโอ้ยจุมจีจอยดอกพลอยนิลลำคาพี่มองเห็นแต่หน้านางฟ้ากะบอปาน แววเสียงแผ่วฝากเพลงร้องก้องลมสารรักผสมเป็นลำเดินกล่อมแฟนไปทำงานถึงอยู่ไกลต่างแดน
เออ
ฟังเสียงลำแฟนคงจำได้แม่นสารรักเคยวอนแฟนอดีตการที่ผ่านมา ลีแลแลแลแต่แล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 
เออ
แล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 นตรึง ยามลงหน้าฟ้าอ่อนฟังเสียงกลอนสารรักวอนลำเดิน จำได้ไหม ว่าเสียงใครร้องมาครั้งหนึ่ง งานกฐินเอวกลึง ยังให้มาลัยเป็นแรงใจใส่คอ ยังหวนพ่อตอนมาลำครั้งก่อนสาวเคยปอนนานเอายิ้มใส่ชายกลับฮอดบ้านจังได้ส่งใจหาสาวเพ็ญสีแฟนหลายเพิ่นผู้หน้าแคมบานสาวพันนาเตียสายตาลอดแว่นสาวแว่นลีนุดน้อยยังจำได้บ่ลืม ตอนนี้กลับมาอีกแล้วแก้วจ๋ารอรับมาลามือถือไม่ใจตั้งต่อ สาวบ้านไกลหรือว่าลืมอายละบ่ กุหลาบแดงแฟนยังเคยให้หนอเป็นของขวัญวันลาสุขใจนะยามห่างไกล ใจยังซึ้งยังคิดถึงแฟนเก่าสาวมีทรงห่อเข่าสาวแดงให้ข้าวต้มยังจำได้ค่าคุณ แต่ก่อนพุ่นเคยบอกว่าสิมายามกลับมาตามสัญญา แด่แฟนบ่มีข้าง หรือบางลีทางหลังคนอื่นยืนมือขึ้นให้หูหรือคุยสู้นั่งเพลินสารรักเอินอย่าได้นั่งโหแซวเบาๆคนทางหลัง สินั่งฟัง โอ้ยความเว้า
นี่นะครับ
ครับผมจุมจีจ้อยครับ
เสียงเสียงของสารหลักอ่าบ่ทันได้เปลี่ยนหลายปานใดนะครับเปลี่ยนกับบ่ทันได้เปลี่ยนนั่นเพลงจุมจีจ้อยเนี่ยคันเอาไปเฮ็ดดนตรีใหม่ในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ไปได้อยู่เด้
ครับผม
เออเป็นตาไปได้อยู่แต่ว่าผู้ใดเป็นคนแต่งบัดทีนี้เฮาสิไปขอลิขสิทธิ์
จุมจีจ้อยอาจารย์อ้วนลงเลงครับผม
อ้วนหลงเหลงติ
ครับผม
เฮาเฮาสิประสานกับเพิ่นได้บ่เฮาสิเอาไปเฮ็ดดนตรีใหม่
โอ้ได้ครับผมตอนนี้ผมประสานไว้แล้วครับผมว่าผมก็ว่าอยากเอาไปเฮ็ดดนตรีใหม่แล้วครับ
เออ เออ เออดนตรีใหม่เพราะว่าตอนเนี้ย ของพวกหมู่นี้คันเฮาเอาขึ้นมาเพราะมันเป็นทำนองขอนแก่นลำเดินผสมลำเดินเนี่ยมันบ่คือบ่ตายก่อนบ่ตายทำนองบ่ตาย
ครับผม ครับผม
เฮามาปรับยุคเขาเป็นดนตรีใหม่นี่ก็สิสิได้เดี๋ยว ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านต้องการอยากให้ อาจารย์สนชัยได้เฮ็ดดนตรีใหม่บันทึกใหม่คอมเมนต์มา
ให้พี่น้องคอมเมนต์มา เอ่อคอมเมนต์มาใน
เออคอมเมนต์มานี่เลย
ใต้ใต้อ่าใต้แสดงความคิดเห็นอยู่อยู่ช่องนี้
เออ แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์มาเลยเพราะ
ของของคลิปนี้
ครับผม
เออเพราะว่าเฮาได้แล้วหนึ่งขุนพลลำเพลิน แต่ลำเลียงต่อก่อนทำนองขอนแก่นแท้ๆเนี่ยเฮายังเฮายังบ่ทันได้ตามหาบ่ทันได้ มื้อนี้เฮามาตามหาสารลักกะเพราะว่าต้องการอยากจะมาคุยมาถามตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี
ครับ
ถ้าคอมเมนต์มา เฮาสิจัดการให้
อืม
บันทึกไมค์ให้อ่าตอนนี้เฮาสิติดต่อเรื่องต้องให้ทางสารหลักนี่ไป
ขอลิขสิทธิ์
อ่าตามลิขสิทธิ์
ครับผม
เอ่อถามว่าอาจารย์สนชัยเฮ็ดได้บ่เพื่อความสุขของพี่น้องทุกท่าน แล้วก็เพื่ออนุรักษ์ของเก่าๆมาได้
ครับ
มาประดับไว้อยู่ในช่องสืบสานอารยธรรมของเฮาเนี่ย
ครับ
อาจารย์สนชัยสิเฮ็ด
อืม
แล้วก็สิพาสารหลักไปอ่าใส่ไก่บันทึกเสียงกับขุนพลลำเพิ่น
ครับ
อ่าซึ่งเป็น ก่อนลำไม้ขุนพลลำเพิ่นเนี่ยก็พ่อลูกอ่อนขี่เมา
อืม
อืม
อ่านี่คือก่อนก่อนหนึ่งนี่พ่อลูกอ่อนขี่เมากับพ่อลูกอ่อนผ้าซิ่ง
ครับผม
อ่าทุกมื้อนี่มันมักแบบนี้แต่ไม่ทิ้ง
กำลังกำลัง กำลังมาแฮงครับผม
เออ
กำลังมาแฮงแฟนติดตามหลาย
ขุน เออขุนพลลำเพิ่นเนี่ยกำลังมาแห้งแต่ว่าทำนองขอนแก่นสารหลักเนี่ยก็สิเป็นอ่าก่อนนี้แล้วก็กับก่อนไม่เดี๋ยวอาจารย์สนชัยเบิ่งก่อนว่าเฮาสิเอาก่อนแบบใดจังค่อยสิมันสอดคล้องกับคนคนเก่าแน่มาปัจจุบันแน่ผสมใส่กันเป็นการเรียนรู้
ครับ ครับ
เอ่อทำนองก็อาจจะเป็นแบบเดิมๆนะครับแต่ดนตรี
เพลงเพลงหยังเกาะ เพลงจูมจี้จ้อย
เพลง
พี่น้อง
จีจ้อย
เมื่อกี้นี่จุมจีจอย
อาจจะได้ฟังอีก แล้วก็เราสิมาปรับ ปรับดนตรีใหม่ให้มันเป็นทันสมัยใหม่ขึ้นเออ
อ่า แมน
อนาคตข้างหน้า
จังหวะมันสิกระชับกว่านี้อีก
คันพี่น้องอยากฟังครับ อ่า ให้พี่น้องคอมเมนต์มานะครับใน
อ่า
ในใต้คลิปนี้ล่ะนะครับ
ในใต้คลิป
อืม
อาสารรักบอกแฟนเพลงในบัดที่นี่อยากฟังแบบใดก็บอกเลยเพราะว่าเขาสิได้
ครับผมแฟนเพลงแฟนคลับ แฟนเพลงเก่าๆบ่ว่าเก่าๆใหม่ๆครับผมที่ติดตามผมอยู่ในนี้ที่บ่เคยลืมสารรักสารสยาม
เออครับ
ผมขอฝากไว้ครับ จุมจีจ้อย หรือว่าแฟนเพลงอยากฟังเพลงใด
อ่า
อยากฟังเพลงช้าเพลงเร็วในรูปแบบใด ผมสารรักสารสยามพร้อมกับอาจารย์สนชัยสิจัดให้ครับผม
ครับ
ฝากไว้กับพี่น้องแฟนเพลง เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม
เออ
อืม
นี่ก็คือนี่คืออาณาจักรของสารหลักสารสยามอยู่แบบเอ่ออยู่แบบเอ่อเศรษฐกิจพอเพียงเอ่อพาพี่น้องเบิ่งใน
ครับผม
ครับ
สิ่งสิ่งแวดล้อมบ่ว่าจะเป็นการเฮ็ดทำมาหาอยู่หากินผักสวนครัวลวกกินได้นู่นนี่นั่นให้อ้อยให้มันไก่กาหน้ามุง
อยู่แบบวิถีชีวิต
มีหมดเอ่อ
ธรรมชาติบ้านเรานี่ล่ะพี่น้อง
ไอ้เครื่องเสียงนี่ไม่หยังเนี่ยเครื่องเสียงเนี่ยไปรับจ็อบติเนี่ย
ครับผมเครื่องเสียงรับงานครับผมเวลามีงานศพเป็นงานศพงานแต่งงาน
ผมอาจสิปรับแสงเพิ่มขึ้นหลาย
เออ
ขึ้นบ้านใหม่งาน
น้อย
อ่าทำบุญบ้านน้ำแบบใดกะกะ
นี่นะครับพี่น้อง
เออก็
นี่แหละ
โอ
ไปได้
นะครับ
เคครับผมรับเบิดเครื่องพร้อมไฟพร้อมให้มีครบวงจรครับผม
เครื่องพร้อมไฟพร้อม แล้วก็มีจักรเย็บผ้าแฟนจักรเย็บผ้าเนาะเนี่ยเนาะ
รับเย็บผ้าของแม่ครับผม
ไป
เออนี่ก็คือนี่ภายในบริเวณของรถนี่ก็เป็นรถของโรงงานบ่หรือจังได
นี่นะครับพี่น้อง
รถของผมครับรถของผมสองคันอยู่ครับ
อ๋อ
คันนี้กับคันนี้อันนี้ของพ่อของพ่อเต่า
อ๋ออันนี้ก็คือคือคือย่ามไปงานนี่ก็เพิ่นก็มีรถของเพิ่นส่วนตัวอยู่
อืม
ครับผม
ไปงานนี่ก็ลงกรุงเทพก็ได้ไปไสก็ได้รับเหมาก็ได้ย่ำว่างเวียกว่างงาน
นี่ไว้อันนี้ไว้แก้เครื่องเสียง
เอออยู่ด้านหลังเฮ็ดอีหยังน่ะด้านหลังให้
อืมครับ
ด้านหลังคอกงัวครับผม
เออ
คอกงัวกับคอกหนูเลี้ยงหนูพร้อม
ฮะ
เอาเลี้ยงหนูไปไปเบิ่ง
เลี้ยงหนูติอ่าไปเบิ่ง
พาพี่น้องไปเบิ่งก่อนน่ะ
ไปทางไหนบัดนี้หนู
ไปทางใดครับ
ตามมานี่กัน
มาไป
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ตามไปเบิ่งพี่น้องนะครับ
เบิ่งดูหนูการเลี้ยงหนูมันเป็นแบบใดได้ยินแต่เพิ่นว่าเลี้ยงหนูแถวโน้นศิลานี่บ้านหนองปลาหมอก็เลี้ยงตัวเนี่ยเยาวรินทร์ให้ไฟก็เลี้ยง
หนู ให้ฝ้ายเลี้ยง
มีไฟบ่ขอไฟแน่ไฟไฟไฟซอง
มันอยู่จั่งใดหนู
ยังอยู่ในบ่อครับครับแก็บในอย่างน้อยนะครับอาจารย์
เออ
พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ โอ้ บักบวบแห้ง
เอาทุกอย่างเด้เอาทุกอย่างเพราะว่าวิถีชีวิต
ขอไฟซองแน่
เอาเลี้ยงอยู่ในนี่ติ
ครับ
มันมันบ่แล่นหนีตินะเพิ่นโอ้
ฟ้าไหนโอ้ยนี่ครับ
อืม
อาจารย์
อืม
เดี๋ยวล่ะเดี๋ยวเบิ่งดูเบิ่งเห็นบ่
ตัวนี้มันเข้าไปในอยู่ใน
อืม
มันออกลูกยังเนี่ยโอ
โอ้ป๊าดตัวใหญ่คักพี่น้องเอ้ย
้
ครับตัวนี้ตัวผู้
มันสิ มันคือไป
ป๊าดตัวใหญ่คัก
อันนี้ตัวผู้ติ
ตัวผู้ครับ
โอ
อุ้ย้ เห็น
ทับหางมันเด่น
เอาเข้าไปอยู่นั่นครับ
นั่นป๊าดตัวใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้
อันนี้มันอาจสิมืดจักหน่อย
ไอ้ลูกมันอยู่ไสบัดนี้
มืดบ่
มืดจัก
ลูกมัน
อยู่พี่ครับลูกมันเอามา
มีคนมารับซื้อบ่ครับนี่
มีมีเพื่อนครับ
โอ้ ทำเยอะเลยนะครับพี่น้อง
นี่ครับถูแม่
นี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งนี่
โอ้ตัวใหญ่คัก
อันนี้ตัวแม่ เห็นบ่นี่นี่ก็แยงมันก็ตัวใหญ่
มันกล้องมันบ่ค่อยเห็น
ไฟ
ก็ลงไปได้มัน
มันมันมืดอยู่
ไฟหุงหุงก็บ่มาให้
กล้องมันบ่ค่อยเห็น มันไม่ นี่นี่มันมืดอยู่
โอ้มีแต่ตัวใหญ่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับผมมีลูกน้อยมันอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้องบอกให้ไฟมาเบิ่ง
ลูกน้อยมันอยู่บ่อใดวะ
มีคนมาซื้อบ่นี่
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เขาเจ้ามารับซื้อบ่ครับ
มีครับมี มามาซื้อ
ขาย ขายเป็นจั่งใดครับ ขายเป็นกิโลติ
ส่วนมากเพิ่นสิมาซื้อไปไปเป็นกิโลครับส่วนมากเพิ่นสิมาซื้อไปกินนะครับ
เห็นบ่ที่
มันเข้าไปอยู่หันหลายเด้
อืม
รุ่นรุ่นนี้รุ่น
เห็นบ่เห็นบ่ที่
มัน มันก็
บ่แย่งให้มันเห็นได้แม่
เจ้าต้องเอาไฟสายเจ้ามาแยงเออ
เอา เอาแย่งเบิ่งดูเห็นบ่
มีไฟ
นี่ เออ มันก็เห็นอยู่
แบตเตอรี่ จังแจ้งดี
เห็นอยู่แต่มันหั้นบ่แจ้งคักปานใดนี่นะพี่น้อง
มันต้องออกมาจากในท่อจังหลาย
มันกินหยังเป็นอาหารบัดนี้
หัวอาหารครับ
โอ้
นี่นะพี่น้อง นี่แล้วนะครับ
นี่ครับ
อืม
ซุ้มหนึ่งอยู่ในนี่จะไม่
หลายอยู่ หลายอยู่
หลายครับ
ขายเป็นกิโลบ่ครับ หรือขายเป็นตัว
กิโลละสองร้อยห้าสิบ
โอ้ กิโลละสองร้อยห้าสิบบาทเด้อพี่น้อง
อ่า
ป๊าดตัวใหญ่คัก
ฟังนี่จังหลาย
หนูเผือกมันเป็นไอ้หนูเผือกหนูดอน
หนูเผือกนี่ผมพันเอามาเขาบอกเอามาให้มาเลี้ยงอยู่ครับ
เขาคือว่ามัน
อืม เป็นอาชีพเสริมได้เลยเด้อพี่น้อง
นี่พอพันแม่พันมัน
เป็นอาชีพเสริมโอ้ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
โอ้ตัวใหญ่ตัวตัวละกิโล
ป๊าดเจ้ามาเบิ่งตัวนี้ เจ้ามาเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้สิบ่โลครึ่งพู้นตินี่
ตัวละโลกว่า
พู้นน่ะ เบิ่งพี่น้อง
เอามันไหลใส่กันมันรอดไปหั่นติเนี่ย
ตัวใหญ่มาก
ครับผมต่อ
มันบ่ค่อยเห็นหุ่งปานใด
เอาไฟไฟแจ้งๆไหม
เอา เอาอันนี้ไว้
เบิ่งดูว่าที่นี่ฮะ
เออ จั่งซี้เนี่ยเห็นน่ะพี่น้องเบิ่ง
เห็นแล้วบ่ได้เห็นบ่เนี่ย
พี่น้องเบิ่งในกล้องอาจสิตัวน้อยเดะพี่น้องครับ แต่ว่าตัว ตัวจริงเนี่ยตัวใหญ่คัก ตัวใหญ่มาก
โอ้คันปล่อยมันแล่นมันก็สิบ่แล่นบ่ไกลเด้เนาะหนู
เวลามันกินน้ำกินจั่งใดครับนี่
บ่อน้ำมันอยู่ทางผี
โอ้
บ่อน้ำกับบ่ออาหาร
อ๋อ
อ๋อมันสิไปกินทางพุ่นติ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ผมเห็น อั่น เห็นเขาเจ้า อั่น เอานี่ไหมครับ เอาข้อต่อ ข้อต่อ ต่อใส่ทางนอกแล้วก็เอาอั่น
เออมันมีมีสั่ง
เอา เอาขวดเบียร์ อั่น เอาขวดเหล้าขวดเบียร์ใส่ไว้นั่นแหม
เออ
แล้วมันก็สิมีอันนั้นขึ้นมานี่ซี้
สั่งสั่งสั่งเพิ่นเฮ็ดอยู่
อืม ครับ
สั่งเพิ่นเฮ็ดให้
อืม
เอาแบบฟองน้ำคือหมูนี่ก็ได้
อา ๆ ครับ แม่นแบบนั้นล่ะ
คือหมู
สองทอต่อใส่กันทอหนึ่ง
นี่พี่น้อง ตัวใหญ่มากนะครับ
เอาเอา
ตัวผู้ตัว
อ้าว
เห็นแล้วเห็นแล้วบัด
แม่ตัวใหญ่นั่นตัวผู้
อืม
ตัวแม่
เห็นแล้ว
ประ ประมาณจักโลครับตัวนี้
ประมาณโลโลกว่าโลโลสองโลสามนี่แหละ
โลได้บ่ อืม ตัวละประมาณสองร้อยห้าสิบเลยพี่น้องตัวนี้
ครับ
นะครับ
ครับ
กิโลละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับอ้าว
แต่ว่าคันขายหนูพันธุ์ก็ตัวละเจ็ดแปดร้อยพุ่นเด้
โอ้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์คันคันขายเป็นหนูเนื้อนี่โลละสองร้อยห้าสิบบาท
อืม โอ้
ผู้ใดอยากมาเรียนรู้ผู้ใดอยากมาเรียนรู้เลี้ยงหนูเพิ่มเติมคือพระเอกหมอลำมาได้
ก็บ่ธรรมดาเดะพี่น้อง เออ เออ ดีดีดีครับ นี่ นี่ล่ะคือ
เออ เออ
มัน มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า เกษตรกรยุคใหม่แหม
เออ
เขาเจ้านิยมเลี้ยงเดะนะครับ เอาปิดคลิปซะก่อนบัดทีนี้
ครับ
อาจารย์สนชัยปิดคลิปจักหน่อยหนึ่ง
อืม
นะครับ เดี๋ยว
ทั้งคุณก็เป็นสาปลา
เอายืนยืนอยู่นี่ก็ได้ครับ
เลี้ยงปลา
ยืนอยู่นี่ก็ได้แป๊บหนึ่ง
บรรยากาศก็ถือว่า
ปิดคลิปจักหน่อยหนึ่ง
ถือว่าเราได้มามาเยี่ยมมายามแล้วก็มาเพิ่มเติมต่อยอดในเรื่องราวของการดำรงชีพของพระเอกหมอลำเก่านะครับซึ่ง
ครับ ครับ
ครับ
หลายผู้หลายคนก็เงาเสียงหรือเสียงน้ำเสียงอิหยังก็แล้วแต่ละเฮาก็ยัง
แต่ว่า
อ่าแต่
คุณภาพเสียงก็คือเก่าเดะ บ่ บ่ตกเดะเนาะ
เออ บุคลิกบ่เป็นหยัง
ครับ
แต่แฟนเพลงทุกท่านเขายังคิดเห็นน้ำเสียงลีลาการร้องการรำให้มันได้แบบนี้แม้ว่าซั่นว่าเฮาเอาหมอลำเก่าๆไป
ครับ อืม
พวกไม่จะว่าเป็นจังไดฟังบ่ได้จังซั่นสำสำเนียงเอื้อนสำเนียงหยังสิมันบ่
ครับ
มันบ่ลงรอยมันบ่ลงโตทำนองขอนแก่นได้อยู่แต่ว่ามันบ่เต็มนะ
อืม ครับ
เอ่อตอนนี้ก็คือรุ่นปรมาจารย์นะครับก็ถือว่าตามคำเรียกร้องนะครับเอาไว้ซ้ำนี้
ครับ
นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่คันพี่น้องต้องการอยากให้สารหลักเอาจูมจีจอยไปอัดใหม่
ครับ
เม่นเข้ามา
เม้นเข้ามา
เม่นเข้ามาเม่นเข้ามากดหนึ่งเข้ามากดเลยกดหลายๆพี่น้องแชร์ต่อกันไป
ครับผม
ครับ
เบิ่งคลิปนี้แชร์ต่อกันไปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ซับตะไคร้ซับพักอย่างก็แล้วแต่
อืม <chuckles>
ซับเข้ามาหลายๆ
ครับ
เพื่อให้กำลังใจว่าเฮาเสียได้บ่มันอยู่กับแรงผลักดันเด้เนาะ
ครับผม
เอ่อคันพี่น้องบ่ผลักดันเฮาก็บ่มีกำลังใจจักเสียให้ผู้ใดเบิ่ง
อืม
คันพี่น้องยังเบิ่งยังให้ความเมตตาสงสารเฮาเพื่อที่จะนำหมอลำเก่าๆมาขัดเกลาใหม่เพื่อที่จะให้เป็นต้นแบบของลูกหลาน
ครับ
หมอลำใหม่ๆเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเม่นเข้ามาหลายๆคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับคลิปหน้า
ครับผม
สิเป็นไปยังไงนั่นติดต่อสารหลักกับอาจารย์สนชัยต่อไปสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับฝากไว้นะครับ